สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมใน อี พี ที่สาม กับเนื้อหาดีๆจากหนังสือสุขหรือทุกข์อยู่ที่เราคิดนะครับ อี พี ที่สาม วันนี้ก็คือ เผชิญกับทุกข์ด้วยใจที่สงบ คนเราเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น ก็เกิดการสับสนวุ่นวาย จนต้องเป็นทุกข์ใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น จนเกินเหตุ เลยไม่มีอันกินอันนอน แม้จะยืนเดินนั่ง หรือจะอยู่ในอิริยาบถใดๆ ก็มีแต่ความร้อนรน คอยแต่วิตกกังวล จนทำอะไรไม่ถูก มองปัญหาไม่เห็น แก้ปัญหาไม่ได้ เมื่อไม่รู้จะแก้ไขปัญหาอย่างไร ก็เอาแต่บ่นบางศาลเจ้า เข้าหาคนทรง หมอดู หรือดื่มเหล้า เที่ยวสัพเพเฮฮากับเพื่อนฝูง จนกลายเป็นการสะสมปัญหา พอกพูนความทุกข์ไปมากกว่าเก่า จึงเป็นการยากที่จะแก้ไขปัญหา หรือความทุกข์ใจให้หมดลงได้ ส่วนคนที่เคยฝึกคิดอย่างมีสาระ ย่อมมีมุมมองการคิดที่ดี มีความฉลาด มีความกล้าหาญ ที่จะเผชิญหน้ากับความทุกข์ที่เกิดขึ้นด้วยดวงใจที่สงบเย็น มีสติอันสุขุมในการคิด ที่จะไม่ให้เกิดความทุกข์ขึ้นแก่ตน และยังคงคอยเฝ้าต้อนรับกับความทุกข์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตอย่างไม่สะทกสะท้าน เหมือนดังต้นไม้นานาพันธุ์ที่เฝ้ารอการมาเยือนของฤดูกาลอย่างสงบนิ่ง ก็จบไปแล้วนะครับผมกับ อี พี นี้ ไว้พบกัน อี พี ต่อไปนะครับ